ร้านผัดไทยยี่สิบบาทนะครับ
ผัดไทยยี่สิบบาทค่ะ ผัดไทยยี่สิบบาทค่ะ อะไรดีคะ ห่อละยี่สิบบาทค่ะ
ร้านผัดไทยยี่สิบบาทนะครับห้องนะครับ ขายถูกจริงลูกค้าเพียบ ขายยี่สิบบาทเอง นี่ร้านนี้ขายเอามันเลย มีทั้งผัดไทยเส้นเล็กแล้วก็มีทั้งวุ้นเส้นนะครับร้านนี้ ยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ
กี่ห่อดีคะ มีเส้นเล็กกับวุ้นเส้นจ้า
เอาวุ้นเส้น
กี่ห่อคะ
สองห่อ
อ่าวุ้นเส้นสองห่อ
นี่มันคือตู้เย็น
วุ้นเส้นซอไอ้นั่นซอ วางได้บ่ขอวาง
ห่อละยี่สิบบาทจ้า
อ่ะก็หยาวุ้นเส้นเลยผัดหมี่
เอาพัดมี
แปดสิบบาท
เอาเอาแบ่งพันไป
ห่อละยี่สิบบาทเลยจ้า
เอาแบ่งพัน
อะไรนะ
สี่ห่อ
แบบไหนนะ
อ่ะ
วุ้นเส้นมีสี่ห่อมีห่อหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวห่อหนึ่ง
ห่อละยี่สิบจ้า มีเส้นเล็กกับวุ้นเส้นจ้า กี่ห่อคะ กี่ห่อหกห่อ